ไปอ่านหนังสือให้มากกว่านี้อ่ะต่อไป อ่านคำสั่งค่ะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ เชิญกลับที่นั่ง <laughs> กลับที่นั่งเดิมมาต้องไปใช้สมุดแหมพอย้ายที่นั่งเลยตอบไม่ถูกเลยสักข้อหนึ่งนะ ต้องไปนั่งใกล้ๆกับเพชรนครนะคะพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว ตั้งใจอ่านนะอ่านพร้อมกัน นะคะอย่าไม่อ่านนะตั้งใจอ่าน
พยายามจะเป็น ไม่กู
อีกหนึ่งครั้ง
พยายามจะเป็นไม้ กู จะได้ดูหน้า คนที่เก่งกาจ
อีกครั้งค่ะ
จะได้ดูหน้าคนที่เก่ง
อ่านแล้วคิดตามไปด้วยนะเดี๋ยวมันตอบคำถามไม่ได้นะ
แม้นมันสู้จึงล้างชีวัน
อีกหนึ่งครั้ง
แม้นมันสู้ จึงล้างชีวัน
ชีวันนี่หมายถึงอะไร
ชีวิต
ชีวิตล้างนี่หมายถึงอะไรอะ แม้นมันสู้จึงล้างชีวันหมายถึงอะไร ฆ่าไงฆ่าชีวิตมาเนี่ยคืออ่านแล้วต้องคิดตามไปด้วย
อย่า ให้มันคงอยู่
อย่าให้มันคงอยู่กูรำคาญ
ให้มันคงอยู่ กูรำคาญ
อ๋อไอตัวหนังสือมันทับสระอูเลยมองไม่เห็นใช่ไหมคะอ่ะ อีกครั้งหนึ่งอ่านตั้งบรรทัดแรกลงมาเลยอ่านแล้วคิด
พยายามจะ บเป็นมาให้กู จะได้ดูหน้าคนที่เก่งกัน แม้มันสู้ จึงล้างชีวัน อย่าให้มัน คงอยู่ กูรำคาญ
อันนี้เป็นสมัยพ่อขุนราม <laughs> นะคะ หมายความว่าไงเขาสั่งให้ไปจับอะไร
จับคน
ไปจับคนแต่ให้จับ
ให้จับเป็น
เป็นไม่ให้จับตายคือพยายามจับเป็นมาให้กูนี่หมายความว่าไงจับให้มาเป็นตัวเป็นเลยใช่ไหมคะ จะได้ดูหน้าคนที่มันไงที่บอกว่ามันเก่งมากนะได้ข่าวว่ามันเก่งมากนะเนี่ยนะคะถ้ามันสู้ ค่อยทำไมคะฆ่ามันทิ้งซะเพราะกูไม่อยากจะดูหน้ามันรำคาญนะคะ ดูหน้ามันรำคาญมันอ่านแล้วต้องคิดบางคนนี่ดูหน้าปริญญาสิ ยิ้มหน่อยสิลูก อ่านแบบหน้าแบบพี่พลอยโค้ดหน้าดูนี่ดิเนี่ยเพื่อนดูหน้านี่ดิแม่เหมือนมาเรียนเหมือนไม่มีความสุขเลยอะลูกหน้าไม่สบายไม่ยิ้มเลยอะยิ้มหน่อย หน้าเขาไม่ยิ้มเลยหน้านิ่งมากเลยไม่ยิ้มเลยอะนะ ต้องหน้ายิ้มอ่านแล้วทำไมลูกต้องคิดตามด้วยนะคะเอาตอนนี้ลองตอบดูว่า6ข้อนี้ใครจะตอบได้บ้าง ตอบลงสมุดค่ะ แล้วไปอ่านมาจริงหรือเปล่า อย่าเพิ่งง่วงคนที่สองเห็นหาวไหลเที่ยวแล้ว นั่นแหละ อนุพันธ์ อากาศน่านอนเนาะเพราะวันนี้อากาศก็ไม่ร้อนใช่ไหม นะอ้าวข้อที่หนึ่ง ใครเป็นผู้กล่าวข้อความนี้ ลอกคำถามด้วย ให้ลอกคำถามด้วยค่ะ ใครเป็นผู้กล่าวข้อความนี้ อ่ะ ลอกข้อความด้วยนะคะ ได้ถามว่าได้ทราบว่าคำถามถามว่าอะไร ไม่ใช่มีคำตอบมาเฉยๆ คนที่นั่งข้างรุ่งอรุณก็ยิ้มยิ้มหน่อย <laughs> พอยิ้มแล้วก็หล่อเห็นไหมเพราะหน้าไม่ยิ้มเลยอะลูกไม่เอาอย่าเป็นแบบคุณครูไม่ดี เป็นไอ้เสือยิ้มยากนี่ไม่ดี หน้ารับแขกยิ้มยิ้มไว้ จะทุกข์ก็ต้องยิ้มไว้ เขาบอกว่าถ้ายิ้มเนี่ย โลกเขาจะยิ้มด้วย แต่ถ้าเธอทุกข์เนี่ยเธอจะทุกข์อยู่คนเดียว ลอกคำถามเนี่ยนะคะแล้วก็ใส่คำตอบด้วยใคร ให้ข้อละ2 นาที เพราะมีเวลา10 นาที ใครยังไม่ตอบข้อที่1ไม่ยกมือนี่แสดงว่าตอบแล้วใช่ไหม คะธนาลียกมือแสดงไม่ตอบ คนเดียวเหรอคะ คนเดียวนอกนั้นไม่ยกมือที่แสงตอบหมดแล้วอนุพันธ์ตอบว่า พ่อขุนรามคำแหง นักเรียนว่าถูกไหม เอาสิ่งนู้นถูกไหม <laughs> ถูกครับแสดงว่าตอบเหมือนเพื่อนใช่ไหม อ๋อใช่ <laughs> ก็ตอบเหมือนเพื่อนเลยตอบว่าถูกใช่ไหมคะลูกมีใครที่ตอบไม่เหมือนเพื่อน ใครที่ตอบไม่เหมือนเพื่อนอนุพงศ์ ตอบว่า ตอบเหมือนเพื่อนเหรอคะ เหมือนเพื่อนโอ้เหมือนเพื่อนเหมือนกันนะคะมีใครที่ตอบไม่เหมือนเพื่อนบ้าง มีไหมคะ ไม่มีแสดงว่าตอบเหมือนกันหมดทั้งห้องเลยใช่ไหมคะ ตกอยู่ป .4 ต่อไป ท้าวพันธุม ท้าวพันธุมค่ะเป็นผู้ที่กล่าวข้อความนี้ <laughs> ผิดแล้วก็แก้ไขเอาไว้ดูเวลาสอบ จดไว้ดูนะคะเวลาสอบ จดได้ยัง ต่อไปข้อ2ถามว่า ผู้กล่าวข้อความนี้เป็นคนอย่างไร ผู้ที่กล่าวข้อความเนี้ยเป็นคนอย่างไร ลักษิตา ตอบหรือยังคะ ตอบแล้วตอบว่า ฮะ ฮะ เป็นคน ตรง เป็นคนตรงคนอื่น คนอื่น รุ่งอรุณ ยังคิดไม่ออก เป็นคนขี้อิจฉา <laughs> เป็นคนขี้อิจฉาดูนะ ไม่ยอมไม่ชอบให้ใครมาเก่งกว่า ใช่ไหม ไม่ชอบให้ใครมาเก่งกว่าตนเองนะคะ ข้อ3พระร่วงครองเมืองใด พระร่วง ครองเมืองใด ก็ไหนว่าไปอ่านมาไง แสดงว่าไม่ได้อ่าน อ้าวพระร่วงครองเมืองใด ครูก็เอามาจากหนังสือที่นักเรียนอ่านนั่นแหละไม่ได้ไปเอาที่ไหนมาเลย พีรพงศ์ พระร่วงครองเมืองอะไร <laughs> อัฐภูมิ อัธวุฒิธนาลี โกมล การติมา เอ้า เพชรนคร ลักษณาลี ตกหมดเลย เสื้อกันหนาวสีชมพู ยัง ปริญญา ตกหมดอัตภอนุพันธ์ ยังไม่ได้ครับตกหมด ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก ครองเมืองอะไรแทนจันทร์ เก่งมากสุโขทัย นะคะแหม เฮเลยตอนนี้เฮดังลั่นห้องเลย อ้าวดูจากภาพฉลาดดี <laughs> ฉลาดดีอ้าวข้อ 4ผู้เก็บสวยน้ำคือใคร ผู้เก็บสวยน้ำเนี่ยคือใคร นี่แหละเป็นบททดสอบว่าอ่านมาจริงหรือเปล่า ผู้เก็บสวยน้ำนี่คือใคร3 2 1ใครตอบแล้วคะ ยังคิดไม่ออก คนสวยสินู้น คิดไม่ออก เอ้าใครตอบแล้ว ผู้เก็บสวยน้ำคือใคร และก็บอกว่าอ่านมานะ ตอบไม่ได้เลย1 2 3ตอบว่านักคุ้มไงนะคะ ข้อ5หวังว่าคงจะได้นะข้อ5เพราะเรียนไปแล้ว ใครเป็นผู้แต่งโครงสุภาษิตสยามมานุสติ ใครเป็นผู้แต่ง เรียนไปยัง เรียนไปแล้ว ยิ้มให้ยิ้มอย่างเดียว สยามานุสติ เรียนได้ยัง เรียนแล้ว เรียนกับใคร จำได้ไหมใครเป็นคนสอน เก่งมากครูยุพาสอนไปแล้ว ที่ยังจำคุณครูเขาได้นะเก่งมาก ใครคะลูก ห้ามเปิดนะต้องซื่อสัตย์ใครตอบแล้ว แทนจัน 1 2 3หมดไม่ได้ขึ้นชั้นป .5 รัชกาลที่6นะคะ รัชกาลที่6เอาจดไว้ดูนะเดี๋ยวเวลาสอบตกอีกนะคะถ้าไม่จดไว้ดูรัชกาลที่6ข้อสุดท้าย ขอ1 นาทีนะคะข้อสุดท้าย ข้อนี้ก็สำคัญ วันที่17ของมกราคมถือว่าเป็นวันสำคัญวันใด วันที่17มกราคม ถือว่าเป็นวันสำคัญวันใด เอาลักษิตา อ้าววันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคนเก่งจะตอบได้ นะ เอาจดไปเร็วๆครูขอพี่เขาแค่1 นาที จำให้แม่นเลยนะคะเดี๋ยวข้อสอบออกก็ตอบไม่ได้ตกแน่ๆเลยตอนนี้ จะตอบนะเป็นวันครูอ่ะแล้วตอบเป็นวันเด็กไม่ใช่นะ ตอบวันเด็กใช่ไหมไม่ใช่นะไม่ใช่วันเด็ก วันเด็กนั่นคือเสาร์ที่2ใช่หรือไม่ใช่ วันครูวันที่เท่าไหร่16นะมี17นะตอบเป็นวันครูไม่ใช่นะผิดนะ เวลาหมดแล้วเกินคุณครูขอพี่เขาเกิน1 นาทีนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู